สวัสดีครับ วันนี้เพจ Keith Ultralighthammock เราจะมาคุยกันเรื่องเชือก เชือก Dyneema เรามีสองแบบ มี Dyneema กับ Arm Steel แต่ซึ่งจริงๆแล้วอะครับ มันเป็นวัสดุเดียวกัน เจ้า Dyneema แบบนี้ กับ แบบนี้ นี่ดีกว่า เจ้าตัวเนี้ย มันก็จะเป็นตัวที่ขนาดเล็กกว่า เส้นใยก็จะโปร่งกว่า แต่เป็น Dyneema เหมือนกัน อันนี้ผมจะเรียกว่า Arm Steel แล้วกัน เป็นของ Samson ส่วนนี้ก็เป็น Prusik ส่วนเชือกตัวนี้ ปกติเป็นสีเทา แต่พอเราใช้เป็นนานๆสีมันจะเริ่มตก แต่อาเช่น แบบนี้ จากสีเทากลายเป็นสีขาว เห็นเส้นใยมัน ส่วนสีแดง สีแดงก็ลอกเหมือนกัน ไม่ต้องตกใจว่ามันจะขาดหรือว่ามันเสื่อมสภาพหรือเปล่า เป็นปกติของเขา แต่ให้ดูกันชัดๆ เห็นไหม อันนี้ยังใหม่อยู่ อันนี้ของผมเอง ส่วนด้านท้าย แบบนี้ผมจะทำห่วงล็อกไว้ แต่ซึ่งจริงๆปกติไม่ได้ทำนะครับ ปกติเราเก็บแค่ปลายแบบนี้ แต่ส่วนลูกปัดเนี่ย เราจะไว้ลึกหน่อย แล้วเราจะล็อกไว้ แต่ตอนนี้หมดปัญหาไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเป็นของ Arm Steel เนี่ย เราสามารถจะล็อกได้ อันนี้เราไม่ได้มัดปมนี่เราสอดร้อยเข้า สอดเข้ามาร้อยเข้ามา ให้เป็นแบบนี้ อย่างนี้ก็สอดเก็บให้ อย่างนี้ไม่หลุดแน่นอน ทุกเส้นนี้ แต่ทำได้เฉพาะ Arm Steel นะครับ เชือกนี้มันทำไม่ได้ เส้นใยมัน มันไม่หนัก มันไม่แน่นเท่า ทำได้ก็ไม่สวย แบบนี้วิธีการเก็บ เวลาเราแกะออกมาแล้ว แน่นอน ข้างนี้ต้องผูกกับต้นไม้ก่อน แล้วก็ดึงออกไป สมมุติเจอต้นไม้ เราคล้องเสร็จ เราก็ล็อกไว้ ถูกไหมครับ โอเค มันก็ดึงออกไปเรื่อยๆ ระหว่างดึงเดินก็ดึงปล่อยไปเลย เนี่ย อันนี้ผมก็จะล็อกไว้ แบบนี้มันจะไม่พันกัน ถ้าเกิดว่าเราแกะ แล้วเราดึงออกมาแล้วเราปล่อยเลย โอกาสที่พันกันแล้วดึงออกยากมีสูง เนี่ย ปกติเวลาผมเก็บผมจะล็อกไว้ แบบนี้ อ่ะ หมดถึงเวลา ตอนเก็บ ตอนเก็บนี่แล้วกัน เดี๋ยวเชือกไว้พอสมควรก็มัด เก็บ พูสิกถ้าเกิดว่าเราใช้ใช้ไปแล้วเนี่ย มันไม่แน่นเราก็เวลาเราลูด สมมติเวลาเราลูดเชือก มันเริ่มไม่แน่นเราก็ดึง ปรับปรับเขานิดนึงคันจะแน่น ดึงลงมาตรงๆนะครับ เวลาเราขึงแล้วเนี่ยมันจะดึงง่าย ให้เขาเซ็ตตัวหน่อย ดูได้ละ อันนี้เชือกนี้จะจะลื่นกว่า จะลื่นและใช้ง่ายกว่า เชือกตัวนี้ แต่ตัวนี้มันทำให้ราคามันถูกลง เพราะว่าเชือกที่ไม่ได้รับแรง ผมก็จะลดสเปคมันลงมาหน่อย ให้ใช้เชือกไดนีมาตัวอื่นได้ คราวนี้มาดู whoopie sling เราบ้าง โดยปกติตัว basic จะเป็นตัวนี้ โดย basic ตัวที่ทำเป็นตัว basic จะเป็นตัวนี้ จะน้ำหนัก มากกว่าตัวสีขาวพอสมควร เดี๋ยวผมไปชั่งก่อน ตัวนี้ตัวสีดำนี้จะหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กรัม ส่วนตัวสีขาวเนี่ย ถ้าไม่รวมฮุก จะหนักอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด กรัม ไม่รวมฮุกนะ ถ้ารวม ก็อยู่ที่ หกสิบสาม กรัม แต่ถ้าเป็นฮุก ฮุกอลูนี่จะหนักกว่านิดนึง อยู่ที่ หกสิบแปด กรัม หกสิบแปดจุดเจ็ด โอเค อันนี้อยู่ที่วัสดุละห่างกันพอสมควร วิธีการเก็บดูอันไหนดีอันนี้ดูง่ายกว่า วิธีการเก็บ เชือกตัวนี้รับน้ำหนักได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปอนด์ ส่วนของซัมสัน เท่าไหร่ หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์ ตัวนี้เราใช้เชือกตัวนี้เราใช้ Steel Blue เจ็ดทับหกสิบสี่ สีดำ ก็ง่ายๆเลย อ่ะ อันนี้รุ่นหลังๆนี่พิเศษละ ผมทำมา ให้รูนี้มัน ใหญ่ขึ้น เผื่อเวลา เราจะอ้อมต้นไม้แล้วเนี่ย จะได้เอามือล้วงหยิบมันง่ายๆ เพื่อเวลาลูดเข้ามา ยังเชือกยังความยาวเท่าเดิม แต่เข็มไม่ต้องห่วง นะปึ๊ก และอย่างนึงคือ ระยะเนี้ยมันคือระยะที่ พอดีเก็บ บางคน เอาไปแล้วบางทีเก็บแล้วมันไม่พอดี เก็บยากครับ เห็นลูกค้าบอกมาผมก็เลยทำแบบนี้มาให้ เวลาเราเก็บ ก็ พับรอยพอดี นี่ด้านหัว กระทบอันนี้ ตอนเก็บก็ม้วนเก็บเลยง่ายๆ เรียบร้อย เก็บได้เหมือนเดิมทุกครั้ง คราวนี้มาดูเจ้า T-Strap สำหรับเจ้า T-Strap เนี่ย เราจะไม่เก็บแบบนี้ บางทีปกติเก็บแบบนี้เก็บอย่างนี้ เอาใช้งานจริงๆมันก็ไม่อยู่หรอกครับ ใช้วิธี แบบนี้ ข้อดีของการเก็บแบบนี้คือ เวลาเราใช้งาน เวลาเราอ้อมต้นไม้ สมมติว่า นี่เป็นต้นไม้แล้วกัน ป๊าบ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเลย มันก็หล่นลงมา ก็คล้องได้เลย ถ้าต้นไม้เล็กหน่อยก็หลายรอบนิดนึง ก็จะสองรอบ ก็ค่อยๆพันกันไป เกี่ยว ง่ายๆ อันนี้ T-strap ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงเราจะย้ำแค่สองครั้งเนี่ย แต่เป็นสองครั้งที่ ถี่มากแน่นมาก ตอนเก็บเหมือนที่บอก ใช้ก่อนเก็บทีหลัง อันนี้ยิ่งง่ายเลย อันที่มันแคบหน่อย เร็วกว่าเก็บwhoopiesling อีก ถึงเวลาพับก็ จริงๆ whoopie sling ก็เก็บประมาณนี้ได้นะครับ เรียบร้อยง่ายด้วย ตัวนี้ขนาดหนึ่งนิ้ว คู่นี้น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดกรัม ก็ห่างกับ เจ้าตัว whoopie sling Basic นี่ แค่ประมาณสี่สิบกรัมเพราะนี่หนึ่งร้อยสิบ